อู้เหนื่อยครับทุกคน วัว มันวิ่งข้ามไปฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับเป็นลำห้วยนะครับลำห้วยนะ ตรงนี้จะเป็นร่องห้วยเลยทางนี้ก็เป็นอีกของเจ้าหนึ่งนะครับ เขาเลี้ยงวัวเหมือนกันนะประมาณสามสิบกว่าตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งสวนผมนะครับ เนี่ยครับช่องทางที่มันมานะครับ ช่องทางที่มันปีนขึ้นมาก็ตรงนี้เลย นี่ นะครับตรงนี้เขาจะมีถนนคอนกรีตนะเป็นฝั่งของอีกสวนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ โอ้ เหนื่อยมากเลยครับ วิ่งเข้าไปทีนี้ก็ไปปนกับวัวของเขา วัวพวกนั้นก็ตื่นหมดเลย นี่ครับช่องทางที่มันมานะครับทางฝั่งนี้ฝั่งผมไม่ไม่ค่อยมีหญ้าเลยครับ หญ้ามีน้อยนะทำให้มัน มากินหญ้าอยู่ตรงร่องน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็ มันก็มาแล้วก็ปีนขึ้นไปเลย นู่นเลยวิ่งเข้าไปนู่นเลยโอ้ พื้นที่ตรงนี้ก็มีเยอะนะครับครับ ห้าสิบหกสิบไร่เลยทีเดียวก็หญ้าเยอะครับรกเลยนะครับ แล้วก็ ไปยังจะมาอีก โอ้ คือมันไม่ค่อยมีหญ้าก็ แต่ว่า จะข้ามไปก็กลัวมันไปหลงฝูงนะครับแล้วก็ปนอยู่กับเขานะครับ โอ้เนี่ยนะครับ ขาดแคลนแล้วครับ ขาดแคลนอาหารแล้วเราต้องไปสั่งฟางนะครับ เบื้องต้นนะครับ เนี่ยครับการเลี้ยงวัว ความลำบาก ก็อยู่ในช่วงนี้นะครับ คือบ้าน บ้านไร่นะ เลี้ยงวัวบนภูเขาก็จะเป็นไงครับ หน้าแล้งก็จะลำบากครับแต่ว่าหน้าฝนนี่สบายนะครับหญ้าเยอะมาก นะครับจากจากการ เลี้ยงวัวอยู่ในท้องทุ่งนานะครับท้องทุ่งนาหน้าฝนเขาเขาว่าลำบากนะ เพราะว่ามัน เขาปลูกข้าวไง แต่อยู่นี่อยู่บนภูเขานะครับ คือหน้าแล้งนี่ลำบากอาหารการกินครับหญ้าแห้งไปหมดก็ ต้องใช้ฟางนะครับช่วงนี้ โอ้ เอา ไล่มันขึ้นขึ้นฝั่งนะครับมันเป็นเนินเขานะครับทุกคนไม่ใช่พื้นที่เรียบนะครับนี่ไป ไปกลับสวนเราเลย โอ้ ให้ดูนะครับไป นี่ก็จะเป็นร่องเวลา ฤดูฝนเนี่ยจะมีน้ำขังบริเวณนี้นะครับ ก็จะไล่มันกลับฝั่งนะครับ เฮ้ย เนี่ยเห็นไหม เป็นทางเดินป่าได้ดีเลยทีเดียวครับ เพราะว่าวัวนั้นมาทำร่องรอยไปแล้ว ไป เร็ว เห็นไหมครับนี่ โอ้ มันก็เนินเขาดีๆนี่เองนะครับนี่เห็นไหม คดเคี้ยวเลี้ยวขึ้นไปนู่นสวนผมอยู่ข้างบนน่ะนะ พื้นที่มันต่างระดับกันนะครับ ตรงนี้ก็มี ยังมีต้นไม้ใหญ่ๆให้เห็นอยู่นะครับสองสามต้น เนาะ ไปโน่นแล้วครับ ไปโน่นแล้ว <coughs> นี่นะครับเป็นร่องรอยจากการเดินของวัว เห็นไหมครับ นี่ เตียนไปหมดเลยไม่ใช่รอยคนนะ แต่ก็มีรอยคนอยู่เหมือนกันนะครับ คือคือมีรอย นายพรานนะครับมีรอยนายพรานเนี่ยเขาจะเดินอย่างนี้นะ นายพรานเขาจะเดินตรงริม ริมตรงไร่ของผมนะ ที่ผมดูแลนะครับ เขาจะมาหาอะไรรู้ไหม เขามาดักกระรอกครับ นี่ครับโอ้ เพิ่งเห็นนะครับนี่เพิ่งเดินมา นี่เขามาดักกระรอกไว้ไว้แบบนี้ เนาะนี่นายพรานก็มาดักกระรอก เขาจะทำเครื่องหมายไว้นะครับ อุ้ยกลัววัวเราเหยียบเหมือนกันนะครับนี่ ถ้าทำเครื่องหมายไว้แบบนี้นะครับนายพรานนะครับ ก็คือเราก็ไม่ วิธีหากินของใครของมันนะครับเราไม่ก้าวก่ายกันนะ ก็ไม่ได้ห้ามเขานะครับ อยากทำก็ทำไป นะ ทีนี้ก็ต้องระวังวัวของเราแล้วทีนี้ นะครับ โอ้เนี่ย ร่องรอยครับร่องรอยทางเดินของนายพรานครับ เขาก็ไปล่าสัตว์เหมือนกัน สัตว์ที่นี่ก็จะมีกระรอกกระแตนั่นแหละครับ กระต่ายเนาะ ก็ หากินใครหากินมันแล้วกันนะครับ เนี่ยมาแล้ว เมื่อกี้มัน ขึ้นมาแล้วนี่ก็สวนที่ผมดูแลอยู่นะครับ นี่ฝั่งนี้เป็นสวนของผมสวนที่ผมดูแลแล้ว โอ้ต้นไม้ฝั่งนี้ก็ร่มรื่นดีเหมือนกันนะครับเห็นไหม โอ้ เอาเปลมาผูกนอนสบายเลยเนี่ย คือตรงนี้แต่ก่อนผมปลูกหญ้าเนเปียนะครับ ทีนี้มันเอาหญ้าไม่อยู่แล้ว ก็เลย ตามสภาพที่เห็นนะครับทุกคน นี่ ฝั่งสวนผมนะครับนี่ นี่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 เห็นไหม รกไปหมดเลยไม่ได้ตัดหญ้านะ เราตัดแต่เฉพาะข้างบน โอ้ เหนื่อยครับอ่ะไล่มันมาแล้ว นะครับ ก็ฝาก จบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ ถ่ายทำเกี่ยวกับวัวนะครับมัน นานๆทีก็จะมีแบบนี้ครับวิ่งไปหา ข้ามไปแดน ไร่ของคนอื่นเขานะฮะนะครับ นั่นครับฝั่งนั้นนะครับพื้นที่เกือบร้อยไร่ทีเดียว เยอะนะครับ แล้วก็มีวัวด้วยนะเขาเลี้ยงวัวหลายตัวนะครับเลี้ยงวัวสี่ สามสิบกว่าตัวเลยทีเดียวอ่ะมาดูผลไม้อะไรเนี่ย เออผลไม้อะไรครับนี่ผลไม้ บ้านผมเอิญบักกระดูกครับ นะครับอีสานเอิญต้นกระดูกนะครับนี่ นี่กัดข้างในมันจะเป็นแข็งๆคล้ายกระดูก กระดูกสัตว์หรือกระดูกคนไม่รู้ เดี๋ยวกัดให้ดูนะเดี๋ยวกัดให้ดูนี่ มากระดูกนะครับ อืมเห็นไหม มันเป็นเม็ดนะ นี่มันจะเป็นเม็ดเม็ด เนื้อมันก็มีน้อยนะครับปนกับ คล้ายๆกับ อะไรกันนะมะตูมนะ นี่ โอเคครับวัวไปโน่นแล้วครับเดี๋ยว ตามวัวก่อนนะครับ โอ้โหวิ่งกินหญ้าข้ามแดนเลยนะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ